สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอ็มอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เอ็มอยู่ที่ airport นะคะเอ็มอยู่ที่ซาบิฮา airport ค่ะ คือเอ็มอ่ะจะไปบ้านแม่นุชชันแล้วก็คือเป็นเหมือนเป็นทริปแบบ กระทันหันมากเลย คือคิดเมื่อวานนี้แล้วก็ซื้อตั๋ววันนี้แล้วก็วันนี้ก็มาเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เอ็มก็รอเช็คอินอยู่นะคะ แล้วก็ การไปครั้งนี้คือไปช่วงหน้าหนาวแล้วคือบ้านแม่บอกว่าหิมะตกหนักมาก แล้วก็หิมะตกทุกวันเลยค่ะ คือตอนเนี้ย เอ็มอยู่ที่สนามบินซาบิฮาแล้วก็เดี๋ยวเราบินไปลงที่สนามบินซีวาสนะคะ สนามบินซีวาส อยู่ไกลจากบ้านประมาณ100กิโลค่ะ ตอนนี้คนเต็มเลยค่ะ แล้วก็ flight ออกก็น่าจะประมาณบ่ายโมงค่ะทุกคน ตอนนี้คนเต็มสนามบินเลย ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเอ็มไม่ได้ขึ้นเครื่องบินมาปีกว่าแล้วตั้งแต่เอ็มบินมาที่อิสตันบูลเนี่ยก็ไม่ได้นั่งเครื่องบินอีกเลย <laughs> ทุกคนคะตอนนี้เอ็มเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวพอเราไปถึงสนามบินที่นั่นที่ซีวาสอะค่ะเดี๋ยวพี่ชายเขาจะมารับนะคะ แต่พี่บอกว่าตอนนี้หิมะตกหนักมากเลยที่ซีวาสเอ็มก็กลัว flight จะ cancel มากเลยค่ะทุกคนค่ะ หนูฉันก็แบบ <laughs> ก็กังวลเหมือนกันค่ะ เพราะเราเช็คอินมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีประกาศแจ้งอะไรค่ะ ว่า cancel หรือเปล่า ทุกคนค่ะสรุปว่า flight มัน cancel นะคะ โอ๊ยวันนี้ก็ไม่ได้ไป <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอา กระเป๋าคืนนะคะ นั้นเดี๋ยวเราก็ต้องกลับบ้านกันค่ะ เราก็ต้องรอไป flight ถัดไปนะคะ ที่สามารถบินได้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเอ็มนะ <laughs> ที่แบบ flight cancel อะทุกทีบินไม่เคยมีโดน cancel เลย โอเคค่ะ เรามาติดต่อตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ติดต่อเรื่อง เปลี่ยน flight เป็นวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปเอากระเป๋าค่ะ กว่าจะได้ไป <laughs> ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเนี่ยในวันพรุ่งนี้ค่ะ เอ็มดูแล้วว่าหิมะมันก็ตกอีกอ่ะในวันพรุ่งนี้ โอเคค่ะ นั่นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปเอากระเป๋าค่ะ เอ็มไปกับสายการบิน อาดานาลูอานาดาอานาดาอานาโดลุ อานาโดลุเอ็มไปกับสายการบินอานาโดลุเจ็ต เหมือนเป็นสายการบิน ลูกของ Turkish Airlines ค่ะ ถือซะว่าวันนี้มาเดินเล่นในสนามบินแล้วกันเนาะ เพราะไม่ได้มาสนามบินนาน <laughs> ตอนนี้มาเอากระเป๋าก็ลงมาที่ชั้นล่างสุดเลยค่ะ ของสนามบิน คนเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วเพราะว่า flight มัน cancel นะคะ มีคนเยอะเหมือนกัน ที่โดน cancel เหมือนกัน ตอนนี้เอ็มรอนุฉันเข้าไปเอากระเป๋าคนเดียวนะคะ ตรงขาออก รอจนอ่อมแล้วนะ เข้าไปนานแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ออกมาเลย ในที่สุดก็มาแล้วจ้า ส่งได้ปะ เหมือนเพิ่งบินมา แต่ไม่ใช่ flight cancel จ้า <laughs> ทุกคนคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเรามาใหม่พรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า flight จะ cancel อีกไหม เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีหิมะ แต่คือว่ามันก็อาจจะไม่ได้แรงเหมือนวันนี้ค่ะ
Ne yaptın?
ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะคะ Good morning ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินค่ะ <laughs> อยู่ในชุดเดิม 2 คนเลย โอ้ วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
Oradan da içeri gireceğiz ha.
ตอนเช้านี่คนเยอะเนาะ ตอนนี้รอเช็คอินอยู่นะคะ
Again.
Again and again
What now have?
ทุกคนคะ ตอนนี้เช็คอินมาเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าน่าจะได้บินนะ เพราะว่าเพจออกแล้ว ทุกคนคะ ตอนนี้มานั่งรอแล้วนะคะ สนามบินที่เนี่ยค่ะ ของที่ซาบิฮาไม่มีที่ชาร์จแบต <chuckles> น้ำก็ไม่ได้มีแบบว่าให้กรอกฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดจะชาร์จแบตก็คือจะต้องเข้าที่ร้านกาแฟค่ะ จะมีที่ชาร์จให้ แต่ทั้งใน gate แล้วก็นอก gate คือไม่มีที่ชาร์จให้เลย ถ้าพูดถึงที่โทคัสก็มีสนามบินเหมือนกัน แต่คือว่าสนามบินอ่ะ ปิดไปแล้ว สนามบินเล็กๆเนี่ยค่ะ อาจจะเนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศเอย แล้วก็ภูเขาเยอะเอยอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เหมือน landing ยากอะไรเงี้ย เอ็มว่าเขาก็เลยปิดสนามบินไปค่ะ เอ็มก็เลยจะต้องไปลงที่ซิวาแทน เพราะว่าอยู่จังหวัดใกล้ๆกัน แล้วตอนนี้คือ พี่ก็ไปรออยู่ที่ซีวัตเพราะว่าบ้านพี่สะใภ้ค่ะ เขาอยู่ที่ซีวัตแล้วก็สายการบินที่เอ็มขึ้นมาค่ะอนาโดลุเจ็ตอะคือว่าเขาอะให้น้ำหนักคนละ 15 กิโล แล้วก็ carry on อีกคนละ 8 กิโล เอ็มว่ามันก็ดีตรงที่เขาให้สามารถโหลดได้ค่ะ แล้วก็ราคามันก็พอกับที่บ้านเรา เอ็มซื้อคนละ 350 ลีราก็ประมาณ 800 กว่าบาทเนี่ยค่ะ ตอนนี้ ขาไปอย่างเดียวนะคะ เอ็มว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากเนี่ยค่ะ คือว่าที่เอ็มบินก็เพราะว่า เอ็มคิดว่ามันใช้เวลาแค่ประมาณ2 ชั่วโมง ถ้าเกิดนั่งรถบัสไปอะมันก็ประมาณ 12 ชั่วโมง <laughs> แต่ตอนเนี้ยเท่ากับว่าถ้าเกิดเอ็มนั่งรถบัสไปเมื่อวานเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือถึงที่บ้านแม่แล้ว <laughs> คือ มันก็ไม่เสียเวลาเหมือน ที่เราจะบินนะคะ แล้วตอนที่นุชันซื้อ ตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ เราสองคนอะก็ไม่ได้คิดถึงสถานการณ์ที่แบบหิมะตก <laughs> ว่ามันจะ cancel flight อะไรอย่างเงี้ย คนพื้นที่คนที่แบบอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้คิด เอ็มก็ไม่ได้คิด โอเค ตกลงซื้อก็ซื้อเลย แล้วพอจะบินจริงๆ ก็ไม่ได้บิน <laughs> หิมะตกหนัก เนี่ยค่ะ มันก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ
Son çağrı. Pegasus Hava Yolları PC 2490.
ตอนนี้ขึ้นบนเครื่องแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนหิมะเยอะมาก เสียดายมากเลยเอ็มไม่ได้นั่งริมหน้าต่างไม่งั้นจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ หนาวมากเลยอะ หิมะสูงแบบสูงมากๆ ทุกคนคะตอนนี้ก็ <laughs> เอากระป๋องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการมาบ้านแม่ ครั้งที่2แต่เป็นในช่วงหน้าหนาว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่ชนบทอะค่ะเขาใช้ชีวิตอยู่กันหน้าหนาวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิป วิดีโอหน้าที่บ้านแม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ เอ็มไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ทุกคนดูหิมะดิออกมาหน้าสนามบินอะ ขาวเต็มไปหมดเลย